สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้มาส่งงาน Super Scale ไซส์เจ็ดร้อย อีกลำครับ เป็นตัวนี้โมเดล Blackhawk นะครับไซส์เจ็ดร้อย ลำนี้เป็น Super Scale นะครับคำว่า Super Scale นั่นก็หมายถึงว่า เขาจะออกมาตัวลำกับ body เนี่ยออกมาให้เข้ากันเลย ก็ก็ทำให้เราจะไม่เห็นเปิดมาเนี่ยมันจะไม่เห็นพวกไส้ frame ที่เป็นฮอใช่ไหมฮะมันก็เลยดูเหมือนจริงครับ แล้วก็พวก ประตูหน้าต่างเปิดได้ตัวนี้cockpit มีไฟห้องนักบินนะครับ มีไฟแบบนี้ครับเขาเรียก Super Scale ก็คือตัวลำกับ body ออกแบบมาให้กันและกันทำให้มันค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็ดูแบบว่า เหมือนฮอจริงมากๆครับ ก็ ลำนี้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้ามือใหม่ติดตั้งกล่อง จี พี เอส เอช วัน นะครับ ก็ทำให้ทุกคนบินได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อไปบินไม่ได้ บินได้ดีตั้งโชว์ก็สวยครับ เป็นงานโมเดลตั้งโชว์โชว์ในบ้านก็ได้ครับ ก็ ราคาขั้นต้นคร่าวๆ ไม่รวมวิทยุไม่รวมแบตเตอรี่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมเซ็ตพร้อมทำสีนะครับ แล้วก็ ติดพร้อมเซ็ตพร้อมเรียบร้อยเลย test ส่งงานให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ detail ค่อนข้างจะสวยแล้วก็เหมือนจริงเวลาอยู่บนฟ้านี่เหมือนจริงมากๆ เดี๋ยวพาไปดูอาการบินกับรายละเอียดคร่าวๆนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับเริ่มต้นง่ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ ยกวิทยุขึ้นแบบนี้ถ่าง stick นับหนึ่ง สอง สามครับแล้วปล่อยครับ จากนั้นกดสวิตช์ run ครับ รอรอบมาสุดนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ผมต้องการแสดงให้ดูว่ามันเล่นกันง่ายๆในแบบนี้เลยนะครับ ก็คือรอรอบมาสุด ฟังเสียงรอบนะครับ มันจะค่อยเร่ง พอเร่งปุ๊บรอบเสียงสุดปุ๊บแล้วค่อยเลื่อน stick ขึ้นประมาณหนึ่งขีดฮอมันก็จะลอยแบบนี้เลยครับ โอเค ปล่อยวิทยุได้แบบนี้ นิ่งๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวลองบินไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ